เอาเลยครับสวัสดีผู้ชมนะครับผม vatanabe กลับมาพบกันอีกครั้งในนิยายวายเรื่อง กฎของการเกิดใหม่คือห้ามให้ใจกับสามีโดยคุณนักเขียนกระท้อนทรงเครื่องตอนที่ 12 นะครับถ้าใครสนใจ E-Book ของนิยายเรื่องนี้ก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับไปอุดหนุนคุณนักเขียนกันเยอะๆนะเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้นไปฟังกันเลยครับ ตอนที่ 12 สามีกับความรู้สึกจั๊กจี้หัวใจ รถติดเหรอครับร่างเล็กเอ่ยถามหลังจากที่ตื่นขึ้นมาพลางลูบคอของตัวเองเบาๆเพราะรู้สึกเมื่อย น่าจะเพราะเอนหัวพิงหน้าต่างนานเกินไปหน่อย อีธานตอบรับสั้นๆก่อนที่เขาจะลงจากรถไปก่อนรวินยืนหันซ้ายหันขวาเมื่อลงมาจากรถเรียบร้อยเนื่องจากกำลังคิดว่าจะทำอะไรต่อดีแอบไม่ค่อยชินเพราะปกติไม่ค่อยจะได้กลับบ้านก่อนฟ้ามืดสักเท่าไหร่ จะไปไหนเนี่ย สองขาของโอเมก้าอยู่ชะงักรวินเหลียวหลังเพื่อหันไปดูให้แน่ใจว่าอีธานพูดกับตนหรือเปล่า ว่าจะไปเดินเล่นแถวๆนี้นะครับ อีธานได้ฟังอย่างนั้นก็หน้านิ่ว ทำไมไม่กลับไปนอนพัก เดี๋ยวอาการก็ยิ่งแย่หรอก ผมนอนจนหลับไม่ลงแล้วครับอีกอย่างตอนนี้แข็งแรงมากท่านอีธานไม่ต้องเป็นห่วง รวินพูดพลางชูกล้ามแขนโชว์ตามนิสัยที่ชอบทำแต่พอนึกได้ว่าคนตรงหน้าคืออีธานไม่ใช่เพื่อนร่วมงานที่บริษัทเก่า ก็รีบยกแขนลงอย่างเก้อๆอยากไปเดินเล่น ดีที่ว่าอีธานไม่ได้ถือสาอะไร อุดอู้อยู่แต่ในห้องจนเบื่อจะตายชักแล้วครับ รวินเห็นว่าอีธานหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาพิมพ์อะไรสักอย่างและไม่กี่นาทีต่อมา รถยนต์คันหรูหน้าตาคล้าย BMW ก็ขับมาจอดอยู่ตรงหน้า คนขับรถเปิดประตูออกมาพร้อมค้อมหัวให้อีธานอย่างนอบน้อม เรียบร้อยแล้วครับท่านอีธาน ไป ไปสิ ไปไหนครับ ตอนแรกรวินก็ไม่แน่ใจว่าอีธานพูดกับเขาหรือเปล่าแต่เมื่ออีกฝ่ายพูดย้ำครั้งที่สองถึงค่อยแน่ใจ อยากไปเดินเล่นไม่ใช่หรือไง แม้จะไม่เข้าใจที่อีธานพูดนักแต่ท้ายที่สุดแล้วรวินก็ก้าวขึ้นรถตามอีกฝ่ายและนั่งเป็นตุ๊กตาหน้ารถแบบงงๆมองอะไร เป็นครั้งแรกที่รวินเห็นอีธานขับรถเองก็เลยเผลอจ้องคนตัวสูงหน้าไปหน่อย เปล่าครับ รวินส่ายหน้าหวือเกือบจะพูดออกไปแล้วว่าไม่เคยเห็นอีธานขับรถเองมาก่อนแต่ก็มานึกขึ้นได้ว่าอาจจะถูกสงสัยเพราะรามิลตัวจริงคงต้องเคยเห็นมาแล้ว จะไปไหนล่ะครับ ร่างเล็กแซงเปลี่ยนเรื่อง ขับรถเล่น ก็เธอบอกอยากไปเดินเล่นไม่ใช่หรือไง ปกติแล้วเวลาว่างงานอดิเรกของอีธานคือการขับรถไปเรื่อยๆอย่างไร้จุดหมาย มันช่วยทำให้จิตใจของเขาสงบและผ่อนคลาย หากแต่วันนี้ต่างออกไปก็ตรงที่นั่งข้างๆไม่ว่างเหมือนเช่นเคย ในวันนี้พื้นที่ปลอดภัยของอีธานมีลูกกระต่ายซื่อบื้อตัวหนึ่งนั่งอยู่ด้วย ลูกกระต่ายซื่อบื้อที่เหมือนเพิ่งเคยได้ออกจากคอก กำลังมองไปรอบๆนอกอย่างตื่นตาตื่นใจทำเหมือนว่าไม่เคยเห็นโลกภายนอกมาก่อนยังไงอย่างนั้น อีธานไม่รู้อะไรเกี่ยวกับรามิลมากนักอันที่จริงต้องบอกว่าเขาแทบจะไม่เคยรู้อะไรเกี่ยวกับภรรยาตัวเองเลย ชื่อของรามิลมัวเรอร์ได้ยินครั้งแรกก็ตอนที่ท่านย่าบอกว่าเขาจะต้องแต่งงานกับคนนี้ อีธานรู้จักตระกูลมูเรอร์แต่เขาไม่อยากจะรู้ว่าในตระกูลนี้มีโอเมก้าซึ่งก็พอเข้าใจได้ตระกูลสูงศักดิ์อันแสนเก่าแก่คงไม่อยากยอมรับว่าในสายเลือดของตัวเองมีพวกต่ำชั้นที่คนเขารังเกียจ เพราะคำมั่นสัญญาที่มีมาเนิ่นนานของทั้งสองตระกูล มันทำให้ตัวเขาและรามิลต้องเข้าพิธีแต่งงานกันซึ่งท่านย่าก็ถามความสมัครใจของเขาแล้วว่าอยากแต่งไหม เพราะคงรู้ดีว่าถ้าเขาไม่อยากทำต่อให้มีท่านย่าสัก10 คนก็ไม่อาจฝืนใจให้เขาต้องทำตามความต้องการของบรรพบุรุษได้ แต่อีธานเลือกที่จะตอบตกลง อีธานไม่สนใจเรื่องความรักและไม่คิดจะมีรักเพราะฉะนั้นคู่แต่งงานของเขาจะเป็นใครหรืออะไรเขาก็ไม่ได้แยแสหรือให้ค่าอะไรมันอยู่แล้วยังไงซะชีวิตหลังแต่งงานก็คงไม่มีอะไรต่างไปจากเดิม ก็แค่ทำเพื่อให้สัญญางี่เง่ามันสิ้นสุดลง6 เดือนก่อน ตอนที่เขาได้เจอกับรามิลครั้งแรกในวันนัดดูตัว บอกตามตรงว่าอีธานจำหน้าของคู่หมายของตัวเองไม่ได้ด้วยซ้ำ แต่ผ่านไปอีก2 อาทิตย์พิธีแต่งงานสายฟ้าแลบของพวกเขาก็เกิดขึ้น หลังจากรามิลมูเรอร์ย้ายเข้ามาอยู่ในตระกูลเล็กซ์คาร์เตอร์ในฐานะสะใภ้ใหญ่ แต่ยังไงคนเขาก็รู้กันทั่วว่าโอเมก้าคนนี้เป็นเพียงภรรยาในนามของอีธานเท่านั้น แม้แต่ห้องนอนก็ยังนอนแยกกันเลย แต่ถึงอย่างนั้นรามิลก็ยังทำตัวเป็นภรรยาที่ดีตั้งใจที่จะปรนนิบัติสามีอย่างเต็มที่แต่ในความรู้สึกของอีธานมันมากเกินไปเขาไม่ชอบให้ใครมาเกาะติดจอแจพอผลักไสไล่ให้ไปอีกฝ่ายก็เอาแต่ร้องไห้ และทำปากคว่ำเบะเหมือนลูกเป็ด ในสายตาของอีธานรามิลก็เหมือนกับตุ๊กตากระเบื้องเคลือบที่แสนเปราะบางและพร้อมจะแตกสลายได้ทุกเมื่อ แค่เพียงโดนสะกิดแผ่วเบาซึ่งอีธานไม่ชอบคนประเภทนี้เป็นที่สุดเขาจึงตั้งฉายาให้กับภรรยาตัวเองว่าลูกเป็ดอ่อนแอและตั้งแง่กับรามิลตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา แต่ตอนนี้อีธานกลับเกิดความรู้สึกประหลาดที่ไม่สามารถอธิบายได้ขึ้นมา ตั้งแต่หลังจากที่เขากลับมาจากต่างเมืองอีธานรู้สึกว่าภรรยาของเขาเปลี่ยนไปราวกับเป็นคนละคน ขนาดว่าเขาไม่ค่อยได้สุงสิงใกล้ชิดกับรามิลนักแต่ก็เห็นได้อย่างชัดเจนว่ารามิลเปลี่ยนไปจากเดิม เชื่อไหมว่าบางครั้งอีธานก็คิดว่าคนตรงหน้าคือรามิลตัวปลอมที่เป็น spy ของฝั่งศัตรูปลอมตัวมาด้วยซ้ำ แต่ความคิดไร้สาระนี้ก็ถูกปัดตกลงไปอย่างรวดเร็วเพราะมันไม่มีทางเป็นไปได้ อย่างไงทั้งหน้าตาและน้ำเสียงก็ยังคงเป็นรามิลคนเดิมแต่สิ่งที่เห็นได้ชัดนั่นคือจากลูกเป็ดที่ชอบทำหน้าเศร้าเบะปากเข้ามาแต่ร้องไห้กระซิกกลายเป็นลูกกระต่ายอยากรู้อยากเห็น ชอบมองนู่นมองนี่ด้วยตาเป็นประกายนิสัยเหมือนจะว่าง่าย แต่ชอบทำปากขมุบขมิบเหมือนกำลังบ่นและทำหน้าเหมือนกำลังด่าเขาอยู่ในใจตลอดเวลา เห็นแล้วยิ่งน่าหมั่นไส้ เขาเหลือบมองลูกเป็ดที่ตอนนี้กลายเป็นลูกกระต่ายซุกซนเอาแต่หันคอมองนั่นมองนี่
ท่านอีธานชอบขับรถเล่นเหรอครับ
สบายใจดี
ดีจัง
รวินเท้าคางมองออกไปนอกหน้าต่าง
อยู่ที่นี่เวลาเบื่อๆก็ทำได้แค่หยิบหนังสือมาอ่านหรือไม่ก็เดินเล่นรอบๆบ้าน อยากไปข้างนอกก็ไม่รู้ว่าจะต้องไปที่ไหน ขับรถก็ไม่เป็น อันที่จริงแค่จะออกจากห้องของตัวเองยังไม่กล้า กลัวว่าจะไปขัดหูขัดตาใครเขา
รวินเผลอพูดความในใจของตัวเองออกมายาวเหยียดถึงการมาอยู่ที่นี่จะทำให้ชีวิตของเขาดีขึ้นกว่าเดิมก็จริง แต่ข้อเสียมันก็มีเยอะแยะทั้งโดนว่าโดนดูถูก ต้องมาต่อสู้กับอะไรไม่รู้คาดเดาไม่ได้ เฉียดตายมาตั้งหลายครั้ง การมาอยู่ต่างโลกไม่ได้สวยหรูไปทั้งหมดเหมือนในนิยายที่เคยอ่านสักเท่าไหร่ ฉันคงเป็นยักษ์เป็นมารในสายตาเธอ รวินหันขวับไปมองอัลฟาหนุ่มน้ำเสียงของอีธานไม่ได้มีความรู้สึกโกรธกลับกันแล้วประโยคเมื่อกี้ดูเป็นเพียงแค่การหยอกเอินซะมากกว่า
รู้ตัวเหรอครับ
ไม่รู้เหมือนกันว่าเขากินดีหมีหัวใจเสือมาจากไหนเหมือนกันถึงได้กล้าหยอกกลับพอพูดไปแล้วถึงได้รู้สึกเสียวสันหลัง <laughs> แต่พอได้ยินเสียงหัวเราะจากอีกฝ่าย ราวกับว่าได้เห็นหิมะตกกลางทะเลทรายรวินตาโตจะแทบถลน
คุณหัวเราะเหรอ
ลูกกระต่ายหน้าตาเหลือหลาดูตลกมากในสายตาของอีธาน นั่นจึงทำให้เขาเก๊กหน้าขรึมตวัดสายตาดูมองอีกฝ่าย มีปัญหาหรือไง จากเหลือหลาจะกลายเป็นว่าซีดเสียวอารมณ์ของลูกกระต่ายเปลี่ยนไวยิ่งกว่าสีของจิ้งจก อีธานขำออกมาดังกว่าครั้งแรกรวินจึงรู้ว่าเขาโดนเล่นเข้าให้แล้วลืมไปเลยว่าอีธานเป็นคนกวนตีนหน้าตาย
ไม่กล้ามีปัญหากับท่านอีธานหรอกครับ
รวินประชดประชัน
แค่นี้ก็ใช้ชีวิตยากจะแย่เดี๋ยวกฎเพิ่มมาอีกเป็น20กฎคงได้ตายกันพอดี
รู้ตัวก็ดี คงเพราะวันนี้อีกฝ่ายดูใจดีกว่าทุกครั้งด้วยละมั้งถึงได้กล้าคุยเล่นด้วย
แต่ว่าเมื่อวาน ขอบคุณมากจริงๆนะครับที่ช่วย
รวินยังไม่มีเวลาได้คุยกับอีธานอย่างจริงจังเลย ยังไงก็ต้องขอบคุณที่อีกฝ่ายกระโดดน้ำลงมาช่วย ทั้งๆที่จะสั่งให้ลูกน้องลงมาช่วยก็ได้แต่กลับยอมเอาตัวเองมาเสี่ยงอันตรายเพื่อเขา บอกตามตรงว่ามันทำให้รวินมองอีธานเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง เกิดว่าภรรยาของฉันตกน้ำตายตอนที่ไปทำงานกับฉันแล้วเป็นข่าวขึ้นมา คงได้อับอายขายขี้หน้าตายชัก ยกเว้นเรื่องฝีปากที่ละไว้ในฐานที่เข้าใจ
งั้นเพื่อตอบแทนคุณ ผมจะยอมให้คุณโขกสับใช้งานแต่โดยดีเลย
คิ้วของอีธานเลิกขึ้น ก็แปลว่าที่ผ่านมาไม่เคยเต็มใจ
ก็มีบ้างเป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์นั่นแหละครับ
ยามที่สบตากับอัลฟาหนุ่มแล้วหัวเราะออกมาพร้อมกันเป็นเวลาชั่วขณะหนึ่งที่หัวใจของรวินรู้สึกอุ่นวาบขึ้นมา อีธานหันกลับไปมองถนนสองมือของเขาจับมั่นที่พวงมาลัยรถ ฉันไม่รู้หรอกนะว่าตอนนี้เธอจะยังมองฉันเป็นคนแบบไหนอยู่ แต่ฉันอยากให้เธอรู้ไว้อย่างหนึ่ง พอรถเงียบสนิทเสียงของอีธานก็ยิ่งดังชัด เขากล่าวมาด้วยน้ำเสียงที่ชัดเจนและหนักแน่น ตอนนี้เธอเป็นคนของฉัน และฉันจะไม่มีทางปล่อยให้เธอตาย มือของอีธานกำที่พวงมาลัยแน่นขึ้น หากท้องถนนเงียบกว่านี้สักนิดเสียงหัวใจของเขามันคงดังชัดจนทำให้คนข้างๆได้ยิน อีธานกำลังรู้สึกประหม่าแบบที่ชีวิตนี้ไม่เคยเป็น เหมือนว่าตอนนี้หัวใจของว่าที่ประมุขเล็กซ์คาร์เตอร์กำลังเกิดสิ่งที่จัดการได้ยากขึ้นซะแล้ว เพราะเจ้าตัวนั้นก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตอนนี้ตัวเองเป็นอะไรกันแน่ เพียงแต่อีธานก็แค่รู้สึกว่าตอนนี้ภรรยาของเขา ไม่ได้น่ารำคาญอีกต่อไปแล้วรวินอาจจะคิดไปเองว่าช่วงนี้ความสัมพันธ์ของเขากับอีธานมันค่อนข้างเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น อย่างน้อยๆในตอนเช้าและตอนกลับบ้าน เขาก็ไม่ต้องไปนั่งข้างคนขับรถเหมือนอย่างทุกที แล้วก็ไม่ได้โดนใช้ให้ทำอะไรแปลกๆ อย่างเช่นการเดินไปซื้อขนมปังในร้านที่ห่างไปเกือบ2 กิโลเมตร และก็ช่วงนี้อีธานแลดูมีน้ำใจกับเขามากขึ้นด้วย อย่างเช่นตอนที่เขาเอาเอกสารไปให้ในตอนก่อนจะพักกลางวัน อีกฝ่ายก็ถามว่าอยากกินอะไร ซึ่งโดยปกติแล้วรวินจะต้องไปหากินเองตลอด และพอบอกไป ก็ได้กินตามที่ตัวเอง request ทุกครั้ง ไม่รู้เหตุผลอะไรที่ทำให้เป็นแบบนั้น แต่รวินจะขอเรียกมันว่ากำไรชีวิต เขาเป็นคนละโมบโลภมาก ไม่ได้เกรงใจอะไรอยู่แล้ว วันนี้รวินคิดเมนูอาหารที่อยากกินตั้งแต่ 10 โมงเช้าหลังประชุมเสร็จ หากแต่วันนี้อีธานกลับยุ่งงานมาก ตั้งแต่เช้าจรดเที่ยงรวินยังไม่เห็นอีกฝ่ายเงยหน้าขึ้นมาจากจอคอมพิวเตอร์เลยรวินสั่งสปาเกตตี้มาให้อีธาน ส่วนเขาวันนี้นึกครึ้มอยากจะกินอะไรที่เป็นเส้นๆ ดีที่ว่าในโลกนี้มีอาหารหลายอย่างเหมือนกับโลกจริงรวินเลยไม่อาบเฉากับการกินเลยสักนิด ข้างล่างบริษัทมีแหล่งรวมร้านอาหารอยู่ วันนี้รวินว่าจะลองไปเดินเล่นดู พอรวินเอาข้าวไปส่งให้อีธาน อัลฟาหนุ่มก็พูดกับเขาทั้งที่ตายังเอาแต่จ้องจอ เธอกินอะไร
ว่าจะไปหากินข้างล่างครับ
ทำไมไม่สั่งขึ้นมาล่ะ จะลงไปเบียดกับคนทำไม
ก็อยากลองไปเดินดูด้วยว่ามีอะไรบ้าง แต่ว่าเดี๋ยวสั่งมาก็ได้ครับ
ครั้งแรกของวันที่อีธานเงยหน้าขึ้นมาจากงาน เพื่อมาพบกับลูกกระต่ายที่กำลังทำหน้างอคอหักเหมือนปลาทู รีบไปแล้วรีบมา
ครับ
รวินยกยิ้มอย่างร่าเริง อีธานไม่เข้าใจว่าใน1 นาทีคนตรงหน้ามีกี่อารมณ์กันแน่ ทำไมมันถึงได้เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้ไวนัก แล้วพอภรรยาของตนเองเดินลับตาไป อีธานก็ต่อสายตรงหาใครบางคนทันที ลีโอ ฝากดูแลรามิลด้วย ครับท่านอีธาน ระวัง อย่าให้รู้ตัวล่ะ ครับ อีธานหมุนเก้าอี้เพื่อมองออกไปนอกหน้าต่าง จากระยะนี้คงไกลเกินกว่าที่จะมองเห็นโอเมก้าตัวจ้อย อีธานยกสองมือขึ้นกอดอกยามเอนหลังพิงพนักเก้าอี้ ตอนนี้เขาให้คำนิยามรามิลว่ากระต่ายจอมอยากรู้อยากเห็น อยู่นิ่งๆไม่เป็นชอบเดินเล่นเป็นชีวิตจิตใจเดี๋ยวนี้รู้จักทำหน้างอหน้าหงิกเวลาถูกขัดใจ พอไม่ให้ไปก็กลายเป็นกระต่ายขี้ประชดจอมโมโห เห็นแล้วอดหมั่นไส้รักคนเอ็นดู แต่จะยังไงก็ช่างเถอะ อยากสำรวจโลกกว้างแค่ไหนก็ตามใจ ขอแค่อยู่ในสายตาของเขาก็พอแล้ว เอาเลยก็จบไปแล้วสำหรับตอนที่ 12 นะครับ
โอ้โหเริ่มมีใจแล้วดิ
เจอท่าไม้ตายเข้าไป ท่านอีธานต้องมีชีวิตรอด ต่อให้ผมรอดและท่านไม่รอด ผมก็อยู่ไม่ได้เป็นไง แต่คอมเมนต์แต่ละเมนต์ก็ปั่นเกินนะ หมายถึงนักอ่านท่านอื่นที่มาเม้นต์ในนิยาย <laughs> โคตรฮาเลย ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้คุณนักเขียนกระท้อนทรงเครื่องด้วยนะครับ เข้าไปคอมเมนต์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณนักเขียนกันด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ vatanabe ด้วยนะครับ ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะจะแมว สวัสดีครับผม vatanabe ซักผ้ายัง
ยัง
กินข้าวยัง
ยัง
อาบน้ำยัง
ยัง
จะนอนยัง
ยัง
ดูคลิปยัง
ยัง
กดไลค์ยัง
ยัง
กด sub ยัง
ยัง
กดดิ่งยัง
ยัง
จะกดยัง
ยัง
ไม่ต้องกด